โอ้ยสำหรับครูไอซ์ก็ต้องแบบว่าสวยเท่ครบ ต้องเบอร์นี้ค่ะ สวยก็ได้เท่ก็ได้ครบหมด สั้นแล้วค่ะ แรงมาก แรงแรงมากเลยค่ะน่าถึงแล้วเหรอฮัลโหลยังค่ะเพิ่งอายุ25 ปีค่ะ โอ้ย นานมากคือเริ่มตั้งแต่อนุบาลค่ะถ้านับแล้วก็น่าจะสัก20 ปีได้ สัตว์ อ๋อสัตว์ที่เกิดกับตุ๊กแก ไม่ได้เลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย คิดแล้วขนลุกขนลุกอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เต้นฮิปฮอป girl ฮิปฮอปค่ะ เหตุผลที่อยากให้มาเรียนที่ 66 Studio เนี่ย เพราะว่าอย่างที่เห็นค่ะสตูสวย สวยแล้วหนึ่ง มีคลิปวิดีโอสวยแน่นอน แล้วคุณครูก็ครบทุกแบบทุกสไตล์ที่อยากเรียน ครูไอซ์นะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ให้มาเรียนที่ 66 Studio กันเยอะๆนะคะ